หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะกับพบกับพวกเรา
สองคน
สองคนอีกแล้วเจนนี่ค่ะ โบค่ะ โบ
นุ่นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว วันหนึ่งนะคะถ่ายเป็นแปดร้อยคลิปค่ะ
ลงเป็นล้านคลิปนะคะ
ชื่อเจนค่ะ
แพรวาค่ะ
อย่าลืมไปกดช่อง ลูกแม่กาขาวด้วยนะคะ
หมดหมดแล้ว กดไลค์นะนะคะ
ถ้าเราไม่พอก็ขออภัยประทานโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเพลงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดให้ กดแชร์กด subscribe แล้วก็จะไปลืมกดติดตามคือ
กดกระดิ่งติ๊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 ง
เจอกันบ่
เจอกันบ่เมินอ้ายก็เทหัวใจให้เขา หัวใจเปิ้นดีหรือเปล่า หรือว่าหลงตีหน้าตา เอาอกเอาใจลงคารมสาวกรุงสินะ เป็นห่วงอ้ายจะเสียท่า โดนเปิ้นหลอกฮือเสียใจ แค่เพียงบ่เมินแม่ยิ่งที่อ้ายไว้ใจ เปิ้นทิ้งอ้ายมีคนใหม่ ทำอ้ายเสียใจเกือบตาย
ไอเสียใจเกือบตายได้แต่สงสารบ่ฮู้จะแย่จะใด อยากคือไอรู้ว่าคนไก่พี่ฮาวามาห้องอ่ะ